เป็นไงคะหลังจากละคร เอ่อเพลงพยัคฆ์ on air ไปใกล้จะจบแล้ว
ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามชมละครเรื่องเพลงพยัคฆ์มาโดยตลอดครับขอบคุณมากๆจริงๆครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ
อืมเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างประทับใจเนอะได้เล่นเป็นฝาแฝดครั้งแรก
ละครทุกเรื่องเป็นละครที่ประทับใจครับอ่าเรื่องอ่าเพลงพยัคฆ์ก็จะเป็นละครที่ประทับใจเรื่องได้มีโอกาสได้เล่นเป็นฝาแฝดครับผม ได้ฝึกฝนตัวเองครับ
อืมก็แบบว่าเออก็แบบว่าได้เล่นอะไรที่หลากหลายเหมือนกัน
ใช่ได้เล่นเป็นฝาแฝดถือเป็นอะไรที่ใหม่ใหม่มากครับ
อืมจบละครเรื่องนี้เรามีแผนอะไรบ้างคะ
<laughs> พูดได้เหรอ ก็เราก็ทำบริษัทแล้วก็เปิดตลาด
เออเออ
ใช่แล้วก็ทำตลาดตลาดชื่อตลาดสีแดงแล้วก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือช่วยเหลือผู้คนครับ
อ๋อเป็นไงอ่ะอธิบายหน่อยตลาดสีแดงก่อน
ก็ ตลาดสีแดงก็เป็นตลาดที่เอ่อ เป็นล็อกให้คนมาเช่าขายของอยู่ข้าง อยู่ข้างโรงเรียนโชคชัยอนุบาลโชคชัยครับอยู่ซอยสุคนธสวัสดิ์นะครับ
อืม
ก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างบรรยากาศดีแล้วก็ค่อนข้างครอบครัว แล้วก็มีของกินอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมายมีดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเป็นที่ของเราเองเหรอ
เป็นที่เช่าครับในอนาคตอาจจะอาจจะต้องหาที่ของตัวเองตอนนี้ก็เหมือนแบบประมาณว่าเรียนรู้ธุรกิจเกี่ยวกับตลาดครับ
ยังมีที่ว่างอยู่ยังมีห้องว่างอยู่
มีห้องว่างอยู่ครับตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าตอนที่ on air ไปจะยังเหลือไหมแต่ตอนนี้ยังมีที่ว่างอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่
เออก็ก็ตอนนี้แบบว่าก็เริ่มขายกันไปแล้วก็แบบว่าโอเคมีคนไปเดิน
ใช่ครับก็มีคนไปเดินเยอะแล้วก็มีคนไปเดินเยอะแต่ว่าล็อกอาหารยังไม่เต็มก็อยากให้คนที่ได้ดูอยู่มีเอ่อมีของดีๆที่อยากจะมาขายก็อยากให้มาขายที่ตลาดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ที่ตลาดของกินทุกอย่างอร่อยมากจริงๆทุกอย่างอร่อยแบบอร่อยเลยอะครับอร่อยมากๆเลย
อืมแล้วเปิดบริษัทบริษัทอะไรคะ
เป็นบริษัท <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมขอเปิดตัวเองดีกว่าเพราะว่ายังไม่อยากพูดมากมันก็ค่อนข้างแบบ sensitive นิดนึงอะครับมันก็เป็นเกี่ยวกับ ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือประชาชนครับ ใช่
อืมแล้วละครเราก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ละครก็ยังว่างอยู่ครับแต่ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปทำสิ่งที่ตัวเองแบบคิดว่าอยากจะทำมานานแล้วอะไรเงี้ยในช่วงเวลานี้ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีละครติดต่อมาก็ ก็ก็รับแหละครับก็รับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังทำของของตัวเองอยู่ครับ
อืมช่วงนี้ก็โอเคสบายสบายขึ้นมีเวลาไปทำอะไรที่อยากทำ
ใช่ ก็ไม่สบายนะฮะงานก็ค่อนข้างแบบ ก็ค่อนข้างใช้แบบ ใช้ลงแรงลงใจอยู่ครับลงใช้สมองใช้แรงกายอะไรเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็แบบทำอย่างอื่นที่แบบน่าสนใจน่าสนุกสนานไปครับ
อืม งานละครนี่เราเราแบบว่าก็ยังชอบอยู่ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้เบื่อ
งานละครยังชอบอยู่เหมือนเดิมครับยิ่งชอบมากขึ้นทุกวันครับต่อให้ไม่ได้เล่นก็ยังชอบอยู่เพียงแต่ว่าบางเราก็แค่อยากทำโครงสร้างโมเดลของเราให้ให้สำเร็จให้ให้ได้ดีที่สุดก่อนแล้วถึงจะไปรับละครครับไม่ใช่แบบเบื่อไม่ใช่อะไรแต่ว่าใจคิดถึงละครอยู่ตลอดเวลาเลยแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อยากทำโครงสร้างของเราให้แข็งแรงครับ
อืม อื มก็แบบว่าก็เออช่วงนี้ก็ยังแบบว่าเออมามุ่งมุ่งเรื่องงานอะไรที่เราอยากทำมีอะไรที่อยากทำอีกนะคะ
โอ้ ก็ ก็ยังไม่รู้เลยครับหลักๆก็ตรงตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราไปอยากทำอย่างอื่นมากไม่ได้ถ้าตรงสิ่งที่เราทำตอนนี้ยังไม่แข็งแรงเราก็ไม่อยากไปทำอย่างอื่นนะครับ
อื
ใช่
ม อืมโอเคงั้นฝากละครตอนจบของเราด้วยค่ะ
ครับฝากเพลงพยัคฆ์ตอนจบด้วยนะครับผมเป็นเอ่อละครที่ ทุกคน ที่มาคุยกับผมเขาจะชื่นชอบมากเหมือนเป็นละครครอบครัวเด็กๆกับผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะชอบมากๆเลยแต่ผมก็เชื่อว่าวัยรุ่นก็ดูได้ใครก็ดูได้ก็ขอบ ก็ฝากละครในตอนจบด้วยนะครับเพราะว่าในตอนแรกปูมาซะเยอะเลย ปูสนุกมาเยอะมากตอนจบปูจะปูให้สนุกกว่านี้ครับสนุกกว่าตอนแรกๆอีกครับใช่
มีทุกรสเลยนะตอน
ใช่ครับ มีครบทุกรสเลยตอนจบ ลุ้นระทึกดราม่าโรแมนติก comedy ครบเลยครับผม โอ้ซูมด้วยซูมด้วย